คือตอนนี้ที่ผมเข้าไปในแปลงเนาะซ่องแปลงเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยเราชุ่นปึ๊กเลยชุ่นปึ๊กก็คือเราเห็นนะครับการใส่มูลสัตว์เข้าไป
อืม
พอการใส่มูลสัตว์เนี่ยเราทำไม้ผลหรือว่าทำไม้ดอกเนี่ยมันต้องมีผลผลิต เมื่อไรถ้าเราทำไม้ใบอย่างเช่นใบมะกรูดใบหัวละพาใบชะอมอะไรก็แล้วแต่พืชทานใบเนี่ยเราสามารถใส่วัตถุอินทรีย์ได้
จ้ะ
นะว่าอาจจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีไนโตรเจนนะได้แต่เมื่อไรที่เราทำไม้ดอกปุ๊บเนี่ย เราเอาไนโตรเจนไปใส่ที่โคนดินปุ๊บเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยเมื่อไรที่มันขึ้นมาตลอดเนี่ยมันก็จะทำใบไปด้วยทำดอกไปด้วยดอกบางครั้งเนี่ยมันก็จะยวบๆก็คือหมายความว่าดอกมันจะไม่ใหญ่สะพรั่งเต็มเสมอกันหมด
อืม
แต่สมมติว่าถ้าเราไม่ใส่ไนโตรเจนค้างคาไว้ที่โคนเนี่ยปุ๊บมันเดินอาหารต่อเนื่องอย่างที่เราใส่วัตถุดิบเข้าไปเนี่ยมันจะใหญ่เสมอกันหมดแล้วมันจะดกกว่านี้อีก
อืม
ดกแบบ ที่พี่ว่าดกแล้วอ่ะมันจะดกกว่านี้อีกประมาณสัก5เท่าไม่ต้องบอก10เท่าหรอกอีก 5เท่าเลยนะครับวันนี้เรามาที่แปลงที่สวนนะครับของพี่ตาเนี่ยนะครับเรามีเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยเราก็มาแบ่งปันกันอันนี้ถามว่าพี่เขาประสบความสำเร็จแล้วหรือยังประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
99% เลยนะครับวันนี้เราให้องค์ความรู้เพิ่มเติมไปว่าการใส่ปุ๋ยให้มันถูกวิธีการใส่ปุ๋ยให้มันถูกพืชเนี่ยนะครับมันมีวิธีการใส่นะครับไม่ใช่ว่าเราปลูกอะไรแล้วเราก็จะเอาปุ๋ยทุกอย่างที่เข้าค่ายเนี่ยมาใส่โดยที่เราไม่มีความรู้1ใส่ไปแล้วต้นไม้มันไม่ได้เป็นอะไรหรอก1เราเปลืองเงิน2เราไม่รู้หรอกว่าต้นนั้นน่ะมันต้องการปุ๋ยตัวนี้หรือเปล่าหรือธาตุอาหารตัวนี้หรือเปล่าทำไมวันนี้เกษตรขั้นเทพถึงได้เน้นอาหารทางใบอย่างเดียวเพราะว่าเวลาพี่น้องเกษตรกรฉีดไปแล้วเนี่ย1ประหยัด
อืม
2มันเห็นผลเร็ว3มันลดต้นทุนได้เยอะ4พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ต้นนะครับที่สมบูรณ์แบบยั่งยืนนะครับต้นมันจะไม่ป่วยง่ายอย่างพี่ตาเนี่ยใช้ของเรามาเนี่ยก็พักใหญ่แล้วล่ะนะครับนานอยู่ครับวันนี้เห็นสังเกตไหมเราเข้าไปนะต้นป่วยแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยแล้วก็ใบเนี่ยเสมอกันเป๊ะถือว่าพี่เขาดูแลอย่างดีแต่เนี้ยฝากไว้เรื่องธาตุอาหารที่อยู่ที่ดินตอนนี้พี่เขาคือความเคยชินนะครับเกษตรเราอยู่กับเกษตรรุ่นเก่าๆมานะครับการใส่ปุ๋ยคอกการใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับถามว่าดีไหมดีมันไม่ผิดมันไม่ถูกแต่วันนี้เราทำไม้พ่นเราต้องอย่าเติมไนโตรเจนให้มัน
จ้ะ อืม
เพราะว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์มันมีธาตุอาหารที่ไปเดินยอดเดินใบเมื่อไหร่ที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยมันค้างคาอยู่ที่ดินเราไม่รู้หรอกว่ามันจะหมดเมื่อไหร่
อืม
มันจะขึ้นได้ตลอดเวลามันขึ้นได้ตลอดเวลามันก็จะมาค้านกันดอกก็จะทำมันจะไปขยายดอกก็ไม่ได้ไนโตรเจนมันขึ้นมาแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ใส่ไนโตรเจนทิ้งไว้มันกินอาหารทางเดียวมันก็จะทำให้ดอกเนี่ยใหญ่เสมอกันใหญ่เร็วใหญ่ไวเนี่ยครับลองพิจารณาดูนะครับว่าเกษตรขั้นเทพทำไมเน้นให้ใช้ทางใบอย่างเดียวเพื่อจะไม่ให้ผิดพลาดแล้วก็ลดต้นทุนได้นะครับ
จ้ะ
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ บนแผ่นดินไทยทั่วแคว้นแดนนี้ จะปลูกอะไรก็อยากให้พืชงามดีเลือกเกษตรอินทรีย์ชีวิตปลอดภัยกำไรสวย ลดทุนคือทางเลือกของพี่น้องขอแนะนำให้ทดลองเกษตรขั้นเทพเป็นตัวช่วย ราคาไม่แพง